สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้วันลอยกระทงค่ะ เอ่อ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก น้ำเยอะเลยนะคะ ก็ได้กุ้งมาไม่เยอะนะคะ
อืมไม่เท่ากัน
มีกุ้งตัวหนึ่งที่นิ่มนะคะ มีตัวเดียวนะคะวันนี้
นี่ที่
อันนี้นะคะ
ไม่ติดปี
ได้กุ้งขาวกับกุ้งป่ามาจำนวนหนึ่งค่ะ
อืม โอ้ยที่มือ โดนจับตัวครึ่งโลเลย
อันนี้ตัวเมียเหรอครับ ตัวอะไร
อันนี้ตัวเมีย
ดูดูตรงไหนครับ ตรง
นี่นี่นี่
ตรงนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ แหลมแหลมอ่ะ ใช่ไหม แต่ตัวดุน่าดูเลยอ่ะ ตัวใหญ่
เฮียมาบอกด้วย
ขาหลัง ได้ไหม แข็งอยู่นะ
ไม่รู้นะ
วันนั้นนิ่มใช่ไหมครับ
ใช่วันนั้นนิ่ม
อ๋อ
นี่ก็น่าจะนิ่ม
อ๋อ คนละตัวนะ ผมนึกว่าตัวเดียวกัน เห็นมันไล่ไล่กัน เห็นมันปล่อยอยู่ตรงตะข่ายใกล้ๆกันนะ ก็ครับผม ขอบคุณครับ เจสี ปลาแดงเลย อันนี้เวลากดนะครับ อันนี้ต้องกดตรงกระดอง อันนี้อย่างนี้จะนิ่ม เอาไว้กดตรงกระดองสองนี้นะครับ ถือว่านิ่มต้องเอาไปเลี้ยงต่อ